สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ โปรแกรมร้านค้านะครับก็คือ จะมีรายชื่ออยู่ แปดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบหก รายชื่อนะครับ ให้ใช้งานอัปเดตใหม่ครับ สามารถยิงขายได้ทันทีเลยครับ แล้วก็ใส่ราคาแล้วเป็นของทางร้านได้เลยครับ ไม่ต้องลงข้อมูลครับ ดูนะครับ แอดมินจะเลื่อนให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีร้านขายยา ร้านอาหารสัตว์นะครับ ค่อนข้างที่จะครบ สามารถยิงขายได้เลยครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ รหัสข้างๆนี้จะมีเลยนะครับ ไม่ต้องลงข้อมูลแล้วครับ สามารถขายใบที่ ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น นะครับ เห็นเลขตรงนี้ไหมครับ สองหมื่นสี่พันห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเลื่อนไปนะครับ มีรหัสมาครับ เห็นไหมครับ ก็ไปให้หมดครับ สามหมื่น ลงรหัสไว้นะครับ สี่หมื่น แล้วนะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น เปิดร้านค้าของชำนี่อุ่นใจได้เลยครับ ข้อมูลเรามีเพียบครับ เห็นไหมครับ มีสินค้านำเข้าต่างประเทศนะครับ โปรเมอร์รหัสมาตรฐานนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ เรียบร้อยครับ ก็คือตรงกัน แปดหมื่นสามพัน นะครับ เบงเบง ยี่สิบห้า กรัม คือมีหมดครบนะครับ ก็สะดวกสบายครับในการใช้บริการ มาแล้วครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันอังคารที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ อัปเดตครับ แปดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบหก รายชื่อครับ BKRENTGROUP ครับ สวัสดีครับ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ